ครับสวัสดีครับวันนี้บังบี Risara Channel พาเพื่อนๆมาร้านป้าแมวนะครับ พาเพื่อนๆเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่ามีอะไรน่ากิน อันนี้ก็จะเป็นครัวป้าแมวนะครับเพื่อนๆนะก็จะติดริมทะเลเลยนะครับ ติดกับโรงแรมฟอร์จูนเลยนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ ก็ จะติดชายหาด แสงจันทร์เลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ ครัวป้าแมวก็จะอยู่ก่อนถึงโรงแรมฟอร์จูนนะครับเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะเพื่อนๆนะว่ามีอะไรน่าทานนะครับ ครัวป้าแมวแต่ได้ข่าวมาแว่วๆว่า อาหารรสจัดจ้าน พอดูเลยนะครับที่นี่ ไปเดี๋ยวเบียร์ถ่ายเมนู ให้เพื่อนๆชมกันนะครับว่ามีอะไรน่าทานกันมั่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลากระพงเป็นๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ ปลากระพงสดๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำนะเพื่อนๆนะครับ สดๆกันเลยนะครับเพื่อนๆ ปลากระพงไซส์กำลังสวยเลยนะ เดี๋ยวเรารอเขาเคลียร์โต๊ะสักครู่นะครับเพื่อนๆ ที่เราก็ได้โต๊ะกันแล้วนะครับเพื่อนๆนะติดน้ำเลยนะครับนี่ นั่นก็จะเป็นสะพานป่าชายเลนนะครับเพื่อนๆนะครับ
เคยมายัง ที่เดินเดินเนี่ยเคยมายัง ผมไม่เคยเดินแต่ผมแค่อยากรู้ว่า ไปถึงตรงนู้นเลยไหม เดินไหวอยู่ โคตรไกลเลยนะ
นี่ก็จะเป็นเมนูนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มยิง ขายดีสมัยก่อนตอนเราไปไม่มีอะไร
แต่เมื่อก่อนมันไม่มีคน
เมนูเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆ
นาได้ยัง
ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ ไปเดี๋ยวเรารอดูดีกว่าว่ามีอะไรน่าทานกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะ ปลาลิ้นหมาราดพริกสดนะครับแล้วก็ เมนูแกงส้มยอดมะพร้าวกุ้งนะครับ รอดูนะครับว่ามีอะไรมาเพิ่มเติมนะครับ อันนี้กุ้งชุบแป้งทอดนะเพื่อนๆนะ เมนูหนึ่งนะครับ นี่เมนู signature เลยนะครับของโปรดบางบีเลยนะเพื่อนๆนะ อะไรนะสตอผัด กะปิสตอกุ้งสด นี่ น่าทานมากครับเพื่อนๆ หอยลายผัดชานะครับเพื่อนๆมาแล้ว วันนี้อยากกินเผ็ดๆลั่นๆนะครับเพื่อนๆนะ จัดไป โอเคเดี๋ยวมีขออนุญาตลุยก่อนนะ ครับตอนนี้ก็ เป็นเวลาอยู่มาเกือบ3 ทุ่มแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวบางบีก็ต้องเดินทางกลับก่อนนะครับ ก็มาทานข้าวกับพี่ๆเขานะครับที่ครัวป้าแมวนะครับ ผมบางบีกับพี่เอ็กซ์นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Risara Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ